โอเคนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับเข้าสู่รายการ เค ซี นะฮะ แล้วก็ <coughs> โอ้ย อยู่กับเกม Terraria Terraria นะครับผม ก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับผมก็มี bug เสียงตอนท้ายนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ รัวๆเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรจะเล่นนะครับ ก็ที่ ที่ให้ดูให้ที่ให้ดูเมื่อวานนะครับ ก็คือ เอ่อ เกม Nova สาม นะฮะ ซึ่งมันกินเมมเยอะมาก ผมก็โหลดมาแล้วแหละ ลองเล่นแล้วแหละ มันเล่นยากด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอัดก็คงจะกระตุกน่าดูนะครับผม ผมก็เลยคิดว่า เออ งั้นไว้วันคราวหน้าแล้วกันนะฮะ Nova สาม นี้ตัดไปก่อนนะ ตอนนี้โหลดมาในเกมนะครับ คือ เอ่อ เอ่อ อะไรวะ แบทแมน นะครับผม เอ่อ แบทแมน ของเกมล้อมนั่นแหละ แต่ลองมาดูกันนะครับ ว่าจะได้อัดหรือเปล่านะครับผม ถ้ามีปัญหาอย่างเดิมคือ ไฟล์มันใหญ่เกินไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็คงต้องยกเลิกกันนะครับ ก็ไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ของ Terraria ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม <laughs> Terraria นี้แรกเลยนะครับผม เอ่อ จริงๆผมก็ไม่ได้เปิด ไม่ ไม่เชิงเปิด channel ใหม่นะครับ คือผมก็ นะ ใช่ไหม คือใช้ channel เดิมนี่แหละ แต่ว่าลบคลิปออกทั้งหมดเลยนะครับผม เหลือบางคลิปเท่านั้นนะฮะ คลิปที่วิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ ก็เก็บไว้นะฮะ นอกจากคลิปเล่นเกมนะครับผม ก็ไม่มีคลิปเล่นเกมแล้วนะฮะ มีแต่ อุ้ย ซอมบี้ มีแต่พวกสอนนะฮะ หรือว่าหนังสติ๊กอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่หนังสติ๊กที่ไว้ดีดนะฮะ หนังสติ๊กที่หมายถึงไอ้หนังที่ใช้ตัวสติ๊กแสดงนะครับ อ่า ก้างปลาครับ เออ นั่นแหละ โอเค เหลือแค่พวกนั้นนะครับ แล้วก็เกมในคอมนะครับผม นั่นแหละ ที่ไม่ได้ลบออกก็มีแค่พวกนั้นนะครับ ซอมบี้ อย่ามายุ่ง มาสิ มาสิ เมื่อกี้ได้อะไรมาบ้างครับ ไม่มี ขึ้นมาสิ เวียงดาบ ปีหน้าก็ไม่ตายครับ เวียงดาบเนี่ย อือ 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 อุ้ย ดาวตก อุ้ย อือ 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 เกือบตกใส่หัวผมนะครับ อืม กลับเข้าบ้านนะ ซอมบี้มาทักทายแต่หัววัน ไป ไป ผมไม่มีอะไรทำฮะ กลางคืน เมื่อกี้รู้สึกว่าจะได้ เอ่อ ทอชมา ห้า อันนะฮะ ใช่ ตอนนี้มี ยี่สิบ อันแล้ว ได้แค่อันเดียว Have ingredient อ๋อ โอเค เออ เฮ้ย ทำเตา เตาไฟได้แล้วฮะ ดูสิ เตาไฟ ฮึบ ฮึบ อ่า อืม เยี่ยม ตอนนี้ก็ทำได้เยอะขึ้นแล้วนะ ทำทั่งเหล็กได้แล้วนะฮะ อ่า อ๋อ ต้องใช้ workbench ในการ คราฟนะฮะ อ่ะ คราฟทั่งเหล็กมานะฮะ ทั่งเหล็กวาง อึ๊บ ทีนี้ก็คราฟของ คราฟของเมฟได้แล้วนะฮะ นี่ คราฟพวก ของไอรอนได้แล้วนะฮะ iron broadsword อะไรอย่างงี้นะฮะ เฮ้ เยี่ยม เอ่อ ใช้ อ่า เหล็กสามอัน ครับ ชุดเกราะ iron ได้แล้ว ครับนี่ได้แล้วนะฮะ mana crystal เดี๋ยวนะ ผมว่า เดี๋ยวผม เอา wooden wall วางคืนก่อนฮะ เมื่อกี้เผลอทุบ wooden wall ออกนะฮะ แปะ โอเค เอ่อ ทุบ workbench ออกฮะ ผมว่าต้องสร้างบ้านเพิ่มมันแหละ เพราะว่าตรงนี้ก็ให้เป็นที่ เอ็น พี ซี ไปนะฮะ โอเค เคลียร์ โอเค เอ่อ เดี๋ยว เอ็น พี ซี เปิดประตูได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค สร้างบ้านกันครับ อ่า แล้ว อ๋อ นี่ไง วูด หาตั้งนาน โอเค ผมว่าบ้านผมน่าจะยาวกว่านี้ ไม่งั้น ไอ้นั่นก็ได้เปรียบนะฮะ ไอ้ เอ็น พี ซี ได้เปรียบนะ เพราะบ้านมันใหญ่กว่านะฮะ เกี่ยวไหมเนี่ย แค่นี้ก็พอมั้ง ผมว่าวอลไม่น่าจะพอนะฮะ โอเค ทุบประตูออก แล้วก็ทุบ ดิน ส่วนล่างนี้ออกให้หมดนะฮะ โอเค ปึ๊บ เก็บมาให้หมดฮะ แล้วก็วางเลย อ่า นี่วางไปด้วย เผื่อให้ โอเค อืม แล้วก็วาง นี่นะฮะ พอจะผมจะคราฟประตูกับคราฟวอลนะฮะ ทีนี้ก็คราฟวอลรัวๆเลยฮะ โอเค พอก่อน แล้วก็คราฟประตูอันหนึ่ง เอ่อ โอเค อ่ะ เรียบร้อยฮะ ปึ๊บ ผมต้องวางวอลอีกใช่ไหม แต่ผมว่ายังไงยังไงวาง ไอ้ workbench ไว้ตรงนั้นก็ไม่น่าจะโอเคนะฮะ โอเค เดี๋ยวหาที่วาง workbench ใหม่นะฮะ ชื่อ อ่ะ เรียบร้อย ผมว่าเมื่อกี้ก็น่าจะพออยู่แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็ทอสปักนะฮะ โอเค เยี่ยม สวยแล้วฮะ ผมว่าผมต้อง โอ้ บังคับยากจริง สองคืนนะครับผม ผมคิดไว้ละ คลิปละประมาณสองคืน ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ใช่ คลิปที่แล้ว ยี่สิบ นาทีนะฮะ ฮึบ เออ ขึ้นมาข้างบนผมว่าน่าจะต้องอีกนิดนึง โอ้นี่ก็เยอะเกินฮะ เปลือง เอ่อ แพลตฟอร์ม ปึ๊บ สัก โอเค แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง เยี่ยม บันไดฮะ ยังไงอ่ะ โคตรสูงนะครับ สักหน่อยแล้วกันนะ เก็บตก เนี่ย เยี่ยม แล้วก็ อยู่นี่ไง อ่า เอา ห้องนี้เป็นห้องของผมนะ อ่า ผมว่าเอานี้วาง เอานี้วาง ชึบ แล้วก็เอา จึ๊บ จึ๊บ วางได้เปล่าอ่ะ อุ้ย โยนทิ้งทำไม นี่ แล้วก็นี่ฮะ ผมว่ามันต้องการสูงกว่านี้ อ่ะ แล้วก็ทั่งเหล็กนะฮะ ก็พออยู่ตรงกลางปุ๊บ กดก็จะได้ทั้งหมดเลยนะครับ เยี่ยม สุดยอดฮะ แล้วก็ได้ชั้นสองไปด้วยนะฮะ ผมว่าตอนนี้ผมต้องไปหาไอรอนนะฮะ โอเค ลงเหมืองไว้เลย อึ๊บ อึ๊บ รู้สึกว่าผมไม่ได้เอาแพลตฟอร์มมา เอามาป่ะ น่าจะเอามาเนอะ โอ้ ตก อึ๊บ เจอแล้วฮะ ไอรอนนะครับ ชึบ เปิดกล่อง มีอะไรกล่อง กล่อง หายหมดฮะ เฮ้ย เอากล่องไปด้วยสิ ค้อน กล่องมาฮะ กล่องใช้ คือผมว่าผมโดนนะ ผมเจ็บแน่นอนเลยอะ ไม่ไปใกล้มันแล้วนะฮะ อ่ะ เก็บมาฮะ โอเค Copper มาฮะ อุ้ย iron ข้างล่าง เฮ้ย เก็บ iron copper นี่ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ฮะ iron นี่โคตรจำเป็นฮะ ไปครับชุดเกราะด้วยนะครับ ผมว่าก็โอเคอยู่นะครับ มันก็แยกความสำคัญของบล็อกได้โอเคเลยนะฮะ อ๋อ receive receive mud ใช่ไหม ทองฮะ ทองเอา copper ขุดได้ปะ ได้ฮะ Receive Unlock อีกแล้วฮะ โห ข้างล่างมี iron อีกฮะ เยี่ยมเยี่ยม รวยแล้วฮะ ทีนี้ โอ้ โคตรเยอะ อืม เก็บมาให้หมดฮะ อึ๊บ เก็บ เยี่ยม ขุดมาฮะ อืม ผมลงไปลึกไม่ได้นะฮะ แพลตฟอร์มไม่ค่อยจะมีแล้วนะฮะ เอ่อ ขุดเหล็กไว้ เอาไปใช้ฮะ ขุดฮะ ขุดไปเรื่อยๆ เออ ชัดเจน ผมว่าพอแหละ เดี๋ยวขึ้นไม่ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะฮะ ฮึบ ฮึบ อึ๊บ ฮึบ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็น copper ใช่ไหม เฮ้ย iron ขุดไว้ฮะ ฮึบ ขุดดิ ขุด โอเคฮะ โชริวเคนนะฮะ น่าจะเป็นดาวกระจายนะครับผม เอ่อ นี่ต้องซูมนิดนึงนะฮะ ฮึบ โชริวเคนอีกแล้ว เอาคอมเว็บไปเล่นดีไหม ไม่ดีฮะ ฮึบ เฮ้ย ไอรอน เอาให้เยอะๆครับ <laughs> แล้วปีนี้จะได้กลับขึ้นบ้านไหมเนี่ย ฮึบ เก็บมาฮะ ถ้ามีบั๊กเสียงอีกก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่ามันจะได้ยินเสียงผมไม่ค่อยชัดน่ะ อืม เออ ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดนะฮะ แต่ผมคงต้องไปแล้วแหละนะ ขุดก่อน ห่วงไอรอนมากกว่าชีวิตฮะ ไอรอน ผมว่ามีเกินร้อยอันแล้วแหละนะ โอ้ เก้าสิบ โอ้ เก้าสิบเก้า แล้วมีอีกแปดอันนะ ผมว่าเยอะพอควรแล้วแหละ โอ้ย โอ้ ผมว่ายังขึ้นไม่ ยังไม่ได้เลยอะ โอ้โห มีแพลตฟอร์ม สิบแปด อัน ชัดเจนฮะ ชัดเจนมากๆครับ ถ้าต้องใช้เปลืองขนาดนี้ ฮึ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะ ที่ผมร่วงลงมาเมื่อกี้อะ ชึบ อุ้ย ผมว่าผมโดนไอ้ม่วงๆนี้ผมตายแน่นอน คุณว่าไหม ขุดไม่ได้นะฮะ ผมว่าน่า น่าจะขุดแล้วตายนะฮะ โอ้ วาง วางดินขึ้นไปได้ไหมอะ ลองสิ เกมนี้ผมต่อบล็อกไม่ค่อยเก่งนะฮะ เนาะ ยังโอเคอยู่ฮะ ผมว่า อ่า ยังใช้ได้อยู่นะฮะ อึ๊บ อ่ะ โดดขึ้นไป นั่นแหละ โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผม แล้วก็ได้ไอรอนมา พอสมควรเลยแล้วกันนะฮะ มา ได้ ได้ทองมาด้วยนะฮะ ขุดทองมาฮะ ครับ รัวๆฮะ โอเค โอ้โห ชัดเจนฮะ อันนี้ยี่สิบ อันนี้สามสิบ อันนี้ยี่สิบห้า มีอยู่สามสิบเจ็ดนะฮะ ยังไม่ครับประกันครับ อาวุธก่อนนะฮะ อ่า อันนี้ short sword อันนี้ broadsword โอเค เอาบอร์ดหน่อยนะฮะ แล้วก็นี่ pickaxe นะฮะ แอค แล้วก็ iron อ้าว iron ไม่พอ ช่างมันฮะ โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ